นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าการลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์ฝุ่นที่ยังอยู่ในระดับวิกฤตในฐานะที่พรรคก้าวไกลมีสสในพื้นที่ถึงเจ็ดคนรวมทั้งเป็นการเก็บข้อมูลเตรียมการเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติที่จะมีขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ เมษายนนี้ด้วย นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลยอมรับว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดตัวบุคคลแต่คาดว่าไม่เกิน สี่สิบ คนค่ะส่วนประเด็นที่จะอภิปรายนั้นจะให้สสเสนอมาและร่วมกันคัดเลือกประเด็นว่าควรอภิปรายหรือไม่โดยน่าจะมีความเห็นชัดเจนหลังจากการพิจารณาร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสร็จสิ้น นายพิทักษ์เดชเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชสส และรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าฝ่ายค้านและพรรคประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ในการอภิปรายอย่างดีที่สุดโดยกำหนดสามประเด็นหลักค่ะคือประเด็นแรกนโยบายที่มีการประกาศไว้โดยเฉพาะนโยบายเรือธงเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ไม่มีความคืบหน้าเรื่องของความเสมอภาคการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษคนหนึ่งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนและประเด็นสำคัญคือภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินในการตัดสินใจเรื่องสำคัญที่ต้องรอผู้มีอำนาจตัวจริงเป็นผู้ตัดสินใจหรือไม่ถ้านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีไม่มาหรือตอบไม่ชัดเจนประชาชนก็จะเริ่มไม่ไว้วางใจรัฐบาลด้วย
พาคุณผู้ชมไปดูผลของนิด้าโพลครับเขาเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องฝ่ายค้านจริงหรือเปล่าสำรวจระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตัวอย่างถามถึงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับสาเหตุที่ฝ่ายค้านไม่ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลพบว่าร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ระบุว่าควรให้โอกาสรัฐบาลได้บริหารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนรองลงมาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ ระบุบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะบริหารประเทศแค่ หก เดือนจึงยังไม่ถึงเวลาซักฟอกร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าฝ่ายค้านไม่มีข้อมูลเชิงลึกพอที่จะล้มรัฐบาลได้ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง ระบุว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องมีการประนีประนอมกับรัฐบาลด้วย และเมื่อถามเกี่ยวกับมติของฝ่ายค้านที่จะขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติก็พบว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดศูนย์เก้า ระบุว่าเห็นด้วยครับรองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสองสี่ ระบุว่าฝ่ายค้านเนี่ย ฝ่ายค้านเนี่ยไม่ควรขอเปิดอภิปรายใดๆในเวลานี้ส่วนร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ระบุว่าฝ่ายค้านก็ควรจะขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลมากกว่าและร้อยละ หกจุดเก้าห้า ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ สำหรับความพึงพอใจของประชาชนต่อการทำงานของฝ่ายค้านร้อยละ สามสิบหกจุดสี่เก้า ค่อนข้างพอใจครับรองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามเก้า ระบุว่าพอใจมากร้อยละ ยี่สิบจุดแปดสี่ ระบุว่าไม่ค่อยพอใจส่วนร้อยละ สิบจุดแปดสี่ ระบุว่าไม่พอใจเลยครับ